จอ DAHUA ตัวใหม่ราคาโคตรเบามี สอง โหมด โฟร์ เค หนึ่งร้อยหกสิบ Full เอช ดี สามร้อยยี่สิบ จาก iHAVECPU ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับนี่คือจอ DAHUA นะครับอยู่ทางขวามือผมนี้ซึ่งจริงๆแล้วมันเรียกว่าเป็นเป็นจอ Dual Mode แล้วกันซึ่งราคามันก็ไม่ได้สูงอะไรมากมายเพียงแค่ราคาเพียงแค่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท DAHUA แอล เอ็ม ยี่สิบเจ็ด นิ้วตรงนี้จุดเด่นมันอยู่ที่แบ่งออกเป็น สอง โหมดเหมาะสำหรับคนที่ชอบ entertain ขั้นสุดนะครับ entertain เนี่ยมีหลายแบบนะทั้งการเล่นเกมหรือว่าการทำงานเป็นต้นนั่นเองนะครับหรือว่าการดูหนังอะไรประมาณนั้นดังนั้นเนี่ยจอตรงนี้มันสามารถปรับได้ สอง รูปแบบหรือว่า Dual Mode นั่นเองครับสำหรับคอหนังคอซีรีส์นะครับที่ที่ต้องการความละเอียดแบบ โฟร์ เค อ่ะหรือว่า ยู เอช ดี อะไรอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็ปรับไปที่ โฟร์ เค ได้หรือว่า Ultra เอช ดี ได้หรือใครที่ชอบการเล่นเกมเนี่ยที่ต้องการ refresh rate สูงๆเนี่ยก็สามารถปรับได้ถึง สามร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เรียกได้ว่าเป็นจอเดียวเนี่ยครบทุกความบันเทิงในราคาที่เป็นมิตรสุดๆราคาเพียงแค่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทแม่บางคนก็ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งใช่เช่นเอ้ยผมจะเอา โฟร์ เค แต่เฮิร์ตซ์น้อย หกสิบ เฮิร์ตซ์หรือผมจะเอา Full เอช ดี เฮิร์ตซ์เยอะๆอะไรบางคนบางคนก็ต้องเลือกแต่ว่าตอนนี้ใน DAHUA รุ่นนี้คุณไม่จำเป็นต้องเลือกเพราะว่ามันเป็น Dual Mode นั่นเองนะครับโอเคไหมด้วยความหน้าจอขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้วความละเอียดที่ โฟร์ เค สามแปดสี่ศูนย์คูณสองหนึ่งหกศูนย์ นั้นให้ภาพที่ชัดเจนและสดใสอยู่แล้วนะครับเปิดซื้อจอเดียวได้สองโหมดจะเลือก โฟร์ เค เลือก Full เอช ดี ก็ได้จะเลือก Hertz ต่ำ Hertz สูงก็ได้นะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วมันเป็น ไอ พี เอส Panel นะครับเป็น ไอ พี เอส Panel เนี่ยทำให้มันครอบคลุม Dynamic Range เนี่ยโดยที่ค่าสีเนี่ย ดี ซี ไอ พี สาม เนี่ย เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ช่วยคุณมองเห็นผลงานที่สดใสอยู่แล้วการเล่นเกมการทำงานต่างๆนะก็รวดเร็วอยู่แล้วการตอบสนองรวดเร็วเพียงแค่หนึ่ง millisec นะครับหมดปัญหาเรื่องของภาพที่ฉีกขาดแล้วก็เฟรมที่ลื่นไหลนั่นเองนะครับมี low blue light อยู่แล้วเนาะ low blue light ก็อยู่แล้วเพราะว่า low blue light มันส่งผลต่อสายตาเราที่ทำให้สายตาเราล้านะครับก็ช่วยให้ลดแสงสีฟ้านะครับปกป้องดวงตาให้ใช้งานได้เป็นเวลาระยะเวลานานเป็นต้นนะครับโอเคแล้วก็ตัวจอสามารถที่จะเรียกได้ว่าเป็น fully adjustable ก็คือปรับสูงต่ำขึ้นลงซ้ายขวาทุกอย่างได้หมดนั่นเองนะครับโดยรวมน่าสนใจว่ะตัวนี้สว่างสูงสุดสามร้อย nit contrast ratio พันต่อหนึ่งและด้วยความที่มันเป็น ไอ พี เอส ค่าสีเตียวโหดมากนะครับก็คือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม coverage ratio ซี ไอ อี หนึ่งเก้าเจ็ดหก นะครับแล้วก็พอร์ตเนี่ยให้มาที่ เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ย สองจุดหนึ่ง เนี่ยสองช่องนะครับก็คือรับ โฟร์ เค ที่ หนึ่งร้อยสี่ สี่สิบสี่ แล้วก็ Full เอช ดี ที่ สองร้อยแปดสิบแปด เฮิรตซ์แต่ว่าก็ยังมีมากกว่านั้นอีกนะโหมันมี Full มันมี เอช ดี เอ็ม ไอ สอง ช่อง แล้วก็จะมี DisplayPort หนึ่งจุดสี่ สอง ช่อง คือรับ โฟร์ เค ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็ Full เอช ดี สามร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าอยากจะใช้เต็มๆเนอะก็ DisplayPort มี Audio Out หนึ่ง ช่องนะครับเหมาะสำหรับใครนะครับโอ้โหใช้งานทั่วไปตัดต่อทำงานที่ต้องใช้ความละเอียดแบบแบบสูงๆเนี่ยคือข้อดีของคนที่แบบทำงานอย่างเงี้ยก็คือหนึ่งถ้าคุณเลือกเป็น โฟร์ เค ปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันจะเล็กลงเห็นไหมไอคงไอคอนจะเล็กลงคือความคมชัดมันจะสูง พอมันเล็กลงเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเวลาเราเปิดหน้าต่างตรงเนี้ยเห็นปะมันจะรู้สึกว่ามันมีความมันมีพื้นที่ในส่วนหน้าจอตรงเนี้ยเยอะแยะมากมายนี่แหละคือข้อดีของความละเอียด โฟร์ เค นะครับแล้วก็ใครชอบดูหนัง โฟร์ เค เล่นเกม โฟร์ เค อะไรอย่างเงี้ยคุณก็เลือกได้ทำงานทั่วไปก็เลือกได้ อันนี้คือ โฟร์ เค หนึ่งร้อยหกสิบ เฮิรตซ์แต่มันก็จะมีอีกโหมดหนึ่งก็คือ Full เอช ดี Full เอช ดี ก็เหมาะสำหรับคนที่เล่น Valorant พับ จี หรือว่าเล่นเกมแนวแข่งขันหรือ เอฟ พี เอส ที่ต้องการความละเอียดต่ำๆ refresh rate สูงๆ เพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเองก็คือ refresh rate สูงๆ ก็จบละดังนั้นเนี่ยผมมองว่าจอตัวนี้ด้วยราคา เจ็ดพันเก้าร้อย ตรงนี้ คือไม่รู้จะติอะไร คือแค่แบบ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว โฟร์ เค หนึ่งร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ราคา เจ็ดพันเก้าร้อย มันก็มันก็ดีแล้ว ผมชอบมากเลยนะ Full Dual Mode เนี่ยคือมันปกติผมต้องพูดแบบว่า หนึ่ง จอ หนึ่ง ความละเอียดใช่ป่ะแต่ครั้งนี้เราพูด หนึ่ง จอ สอง ความละเอียดโคตรเท่แล้วก็คือมันเป็นฮาร์ดแวร์จากโรงงานด้วยคือแบบเป็น Dual Mode จากโรงงานที่มันรองรับสอง resolution แบบพร้อมๆกันจากโรงงาน อันนี้คือโหดมาก คือถ้า โฟร์ เค แล้วก็ลงมา Full เอช ดี แล้วที่เฮิร์ตเท่าเดิมมันก็ไม่ว้าวเท่าไหร่ใช่ป่ะอ่ะนึกสภาพราคา เจ็ดพันเก้าร้อย คุณได้ โฟร์ เค หนึ่งร้อยหกสิบ เฮิร์ตซ์ก็โหดแล้วใช่ไหมล่ะ ต่อมาปุ๊บคุณยังได้อีกโหมดหนึ่งคือ Full เอช ดี สามร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์โอ้โหพระเจ้า แม่งโคตรโหดตรงนี้นะครับ แล้วก็ขนาดหน้าจอก็ ยี่สิบเจ็ด นิ้วใช่ไหมเลือกได้นะครับโอเคดังนั้นตัวจอออกแบบมาค่อนข้างที่จะคือในตระกูล แอล เอ็ม เนี่ยต้องบอกว่าออกแบบมาค่อนข้างที่จะถ้าเป็น E อ่ะมันเป็นจอตรงก่อน แล้วเป็น panel เป็น ไอ พี เอส ก็คือออกแบบมาค่อนข้างสวยงามตัวนี้เป็นพลาสติกนะเป็นพลาสติก แล้วก็ตัวจอเนี่ยนานๆทีเราเห็น Dahua เนี่ยเป็น fully adjustable คือปรับสูงต่ำได้หมดเลยเห็นไหมสูงต่ำได้หมดเลย อันนี้ผมพูดแบบ ergonomic ก่อนนะศิลศาสตร์ก่อนนะ แต่ว่ามันก็มี VESA ด้วยนะ ถอดออกใช้ VESA ได้นะครับ ก็สูงต่ำได้นะครับ แล้วก็ทิวได้อ่าทิวก้มเงยปุ๊บนี่ swivel ได้ซ้ายขวาได้เพราะไม่มีโดมเออมันมีแกนตรงกลางข้างหลังนี่แกนตรงข้างหลังเป็นพลาสติกนะเป็นพลาสติกคือมันเช่นแน่นอนอาจมันอาจจะไม่ได้ดีเท่าเหล็กหรอกแต่ว่ามันก็แบบเพียงพอที่จะแบบทำให้จอมันไม่คว่ำอ่ะนึกไหมขาตั้งจอออกแบบเพื่อให้จอไม่คว่ำอันนี้คือโจทย์แรกแต่ material ก็อาจจะเป็นเรื่องรองนะใครมองว่าเฮ้ยก็มันก็ใช้ได้เหมือนกันอะไรประมาณนี้ก็ไม่ต้องซีเรียสก็ได้แต่ถ้าเป็นเหล็กก็สวยกว่านี้แต่ก็จะแพงกว่านี้เป็นต้นดังนั้นเนี่ยคือปรับได้หมดรวมถึง pivot ได้ด้วยนะเนี่ยเห็นไหม pivot ได้เอียงได้นะครับมัน pivot ได้ด้วยเนอะโอเคครับด้านหลังรุ่นนี้รู้สึกว่าเขาจะปรับมาเยอะนะตรงที่ว่าด้านหลังมีโลโก้ Dahua แล้วการออกแบบมาโอ้โหด้านบนเป็นลายคาร์บอนครับตรงกลางมี texture เป็นรูปลายวงจรข้างล่างก็จะเป็นจอแบบด้านๆหน่อยนะครับอันนี้สามารถที่เราจะกด quick release ปลดจอออกมาเพื่อใส่ VESA mount ได้แล้วก็ปุ่มควบคุมเนี่ยเป็นจอยสติ๊กนะครับคือความโหดของมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่แค่แบบว่า material material มันไม่ได้โหดแต่ราคากับประสิทธิภาพนั้นโหดจริงๆ Dahua แอล ยี่สิบเจ็ด ตัวนี้ อี สี่ สาม หนึ่ง A เจ็ดพันเก้าร้อย บาท คุณเล่นได้ทั้ง โฟร์ เค หนึ่งร้อยหกสิบ เฮิร์ตซ์และ Full เอช ดี สามร้อยสิบ เฮิร์ตซ์ยังโหดคงไม่ต้องบอกแล้ว โฟร์ เค ทำอะไร คงไม่ต้องบอก Full เอช ดี ไปทำอะไรใช่ไหมถ้าใครเล่น Valorant ใครเล่นเอ่อ พับจี หรือว่าใครเล่นเอ่อเกมที่ frame rate สูงๆ หรือว่าเกมแนว เอฟ พี เอส ชอบ frame rate คุณก็ลดลงมาเป็น Full เอช ดี สามร้อยสิบ เฮิร์ตซ์อยากเสพเกมเนื้อเรื่องอย่างเช่นเอ่อ Cyberpunk หรือว่าอย่างเช่นเอ่อ Last of Us หรือว่าอย่างเกม Triple A ที่เน้นกราฟิกไม่เน้นเฮิร์ตซ์อะไรเงี้ยเออก็ก็ไปเล่น โฟร์ เค หนึ่งร้อยหกสิบ เฮิร์ตซ์ก็ได้ ถ้าสมมติว่าเราเลือกซื้อการ์ดจอแค่ห้าศูนย์หกศูนย์อะไรประมาณเนี้ยห้าศูนย์หกศูนย์ประมาณเนี้ยเราก็เล่นที่ Full เอช ดี สามร้อยสิบ เฮิร์ตซ์ไปก่อน ถูกป่ะเออแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเรามีงบเพิ่มเติมเป็น rtx ห้าศูนย์เก้าศูนย์ หรือ ห้าศูนย์แปดศูนย์เนี่ยคุณใช้จอเดิมได้เลยนะ เหลือเลยนะเพราะคุณเล่นที่ โฟร์ เค หนึ่งร้อยหกสิบ เฮิร์ตซ์ได้ประมาณนั้นนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันเอาไว้ดูหนังก็ได้ เอาไว้แบบทำงานอย่างอื่นก็ได้เอาไว้เอาไว้ทำงานแบบ entertainment ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเล่นเกมที่ โฟร์ เค ก็ได้ อันนี้ไม่ติด อันนี้แล้วแต่การ์ดจอได้เด็กนะครับดังนั้นตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีเมนูอยู่ตรงนี้หมดเลย แล้วก็เราก็ปรับ brightness ได้หมด ปรับ contrast ratio black level aspect ratio sharpness professional เอ่อ professional mode ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็จะมี color temperature ตรงนี้ได้นะมี game mode ให้เลือกด้วยนะครับมี game mode คือมันจะเปลี่ยนสีตามไปเลยนะ นี่มันก็จะมีตัว game mode ด้วยนะครับ game mode ก็จะมีให้เลือกหลายโปรไฟล์ใช่ป่ะ game cross ก็ก็คือไอตัวเป้ากลางจอก็จะมีให้เลือกนะครับ เป้ากลางจอ response time เลือกได้ครับเอ่อ dynamic range dynamic response time FreeSync เปิดได้นะครับตรงนี้ แล้วก็นี่ อันนี้ก่อนเอา language ก่อนก็มีหลายภาษาใช่ป่ะ language input source display port ตรงนี้นะครับ volume ไอ้พวกนี้ไม่เท่าไหร่หรอกทุกคนมี mute มี reset ทุกอย่างรู้กันอยู่แล้ว แต่ความโหดร้ายของมันคืออันนี้ครับนี่ครับ แม่งเลือกได้ว่าคุณจะเอา ยู เอช ดี หรือ Full เอช ดี กดปั๊บเดียวแม่งเปลี่ยนได้เลย อันเนี้ยมันอยู่ที่ โฟร์ เค หนึ่งร้อยหกสิบ เฮิร์ตซ์ถ้าผมเปลี่ยนปุ๊บเป็น Full เอช ดี ปุ๊บ มันจะลดลง ไอคอนจะใหญ่ขึ้น แล้ว refresh rate มันจะสูงขึ้นเป็น สามร้อยสิบ เฮิร์ตซ์นี่คือ Full เอช ดี สามร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ดูดิเฮียโหดจัด อันเนี้ยเฮิร์ตจะกลายเป็น สามร้อยสิบ เฮิร์ตซ์ละ resolution จะลดลงละ อันเนี้ยเห็นไหมสังเกตดูไอคอนจะใหญ่ขึ้นหน้าจอมันจะแบบเต็มเต็มขึ้นก็คือใครเล่น Full เอช ดี ก็เล่นประมาณนี้ได้เห็นปะแล้วยกตัวอย่างอย่างเช่นเนี่ยเล่น Valorant เล่น Marvel Rivals นะครับเล่น Delta Force อะไรประมาณเนี้ยเล่นเล่น Full เอช ดี สามร้อยสิบ เฮิร์ตซ์ก็ได้ โอเคปะอันนี้คือหน้าจอใหญ่หมายความว่าความละเอียดต่ำ refresh rate สูงตรงนี้เฮ้ยราคา เจ็ดพันเก้าร้อย โคตรดีเองโคตรดีนะแต่สมมติว่ากลับกันคุณเบื่อ Full เอช ดี ละพี่เปาผมอยาก Full เอช ดี เพราะผมอยากอัปเกรดเป็น โฟร์ เค ใช่ป่ะบางคนต้องไปซื้อจอใหม่ใช่ป่ะบางคนต้องแบบเฮ้ยทำใจว่ะพี่เปาผมอยากได้ โฟร์ เค อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแต่อันนี้ไม่ต้องคุณแค่คลิกแค่เนี้ยเฮิร์บใช่ป่ะเห็นป่ะอันนี้มันก็ใหญ่ขึ้นใช่ป่ะนี่คือ Full เอช ดี ใช่ป่ะแล้วคุณก็เลือกแค่เนี้ยเนี่ยความโกงของมันอ่ะเนี่ย VESA Dual Mode อ่ะนี่ Full เอช ดี อยู่ครับคุณเลือกเป็น ยู เอช ดี แล้วคุณกดเต๊กทีเดียวกึ๊บ โฟร์ เค หน้าจอเล็กลงทุกอย่างเล็กลงหมดเห็นปะนี่แหละคือสิ่งที่ผมแบบเอ้ยแม่งเป็นจอ Dual Mode ที่แม่งคุ้มว่ะนะครับคุณเลือกได้ครับปกติแล้วจอมันเลือกได้ resolution เดียว refresh rate เดียว อันนี้คุณเลือกได้ว่าคุณจะเอา โฟร์ เค หนึ่งร้อยหกสิบ หรือ Full เอช ดี สามร้อยยี่สิบ และทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในจอเดียว DAHUA LM ยี่สิบเจ็ด ขีด E สี่ สาม หนึ่ง A ราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ราคาโคตรดี และที่สำคัญที่สุดคือมีขายที่ iHAVECPU จนกว่าจะพบกันใหม่ครั้งหน้า ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Yo no bailo, pero.